คลิปนี้จะพาไปชมรถจักรไอน้ำรุ่นโบราณนะครับ รถไฟปูนของจริง ซึ่งเขานำออกมาต้มน้ำติดเครื่องนะครับ ที่โรงรถจักรธนบุรีนะครับ ก่อนที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาจะนำไปวิ่งในเส้นทางกรุงเทพอยุธยานะครับ ซึ่ง จะออกมาวิ่งในวันสำคัญสำคัญนะครับ ปีหนึ่งก็ 6 วันเท่านั้นเอง สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีนะครับ ที่ bangkok น้อยนะครับ จะมาดูเขา นำหัวรถจักรไอน้ำนะครับ locomotive เนี่ยมาวอร์มเครื่องก่อนที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยจะนำไปวิ่งที่หัวลำโพงแล้วก็ไปอยุธยานะครับ ก็สื่อสารกันผิดนิดหน่อยนะครับ จริงๆไม่ใช่ที่นี่นะครับ ต้องเป็นที่โรงรถจักรธนบุรีนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะครับ เดินไปตามรางรถไฟแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนสถานีรถไฟธนบุรีเนี่ยนะครับ ใช้เป็นต้นทางมาประมาณ 20 กว่าปีนะครับ ถ้า แต่ก่อนนั้นเนี่ยมันจะมีอีกสถานีหนึ่งนะครับ สถานีธนบุรีที่อยู่ตรงแถวศิริราชนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว ในแผนที่หรือว่าจุดเช็คอินบางที่นะครับ ยังเขียน สถานีรถไฟธนบุรีอยู่ที่ตรงศิริราชเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้มาแถวนี้นานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะสับสน โอเคครับ ผมก็จะเดินไปที่โรงรถจักรธนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เก็บ แล้วก็เป็นโรงซ่อมบำรุงของหัวรถจักรรุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวรถจักรไอน้ำนะครับ ซึ่ง ปีหนึ่งเนี่ย จะมี 6 วันนะครับ ที่เขาจะนำรถจักรไอน้ำเนี่ยออกมาวิ่งเป็นขบวนพิเศษนะครับ กรุงเทพอยุธยา หรือว่าบางทีก็มีที่งานสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็หน้าที่หลักของพวกหัวรถจักรโบราณนี่ก็คือ วิ่งงานสำคัญสำคัญนะครับ หรือว่าเอาไว้ถ่ายหนังนะครับ แล้ววันก่อนหน้าที่จะออกไปวิ่งนะครับ อย่าง ที่มาถ่ายในวันที่ 4 ธันวาคมนะครับ รถจะไปวิ่งหัวลำโพงอยุธยาวันที่ 5 ธันวาคม วันที่ 4 เนี่ยก็จะต้องออกมา เตรียมความพร้อมนะครับ ขัดสีฉวีวรรณนะครับ ติดเครื่องทดสอบสมรรถภาพนะครับ คงจะแบบนั้น อย่างเมื่อกี้ด้านในเราก็จะเห็นรถหมายเลข 713 นะครับ ก็เป็นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ จากญี่ปุ่น ส่วน 824 กับ 850 ที่จอดอยู่ข้างหน้าโรง ซ่อมธนบุรีเนี่ยนะครับ ก็จะ เป็นรถจักรไอน้ำ จากญี่ปุ่นเช่นกัน เรียกว่ารถจักรไอน้ำแบบแปซิฟิกนะครับ ที่เข้ามาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ก็ใหม่กว่านิดหน่อยนะครับ ปัจจุบันก็ กี่ปีแล้วล่ะ 70 กว่าปีแล้วนะครับ สมัยก่อนแบบคลาสสิกนะครับ ก็เหมือนในหนังการ์ตูนหรือว่าหนังฝรั่งที่เราเคยเห็นนะครับ ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ต้มน้ำเป็นพลังงาน แต่ต่อมาก็ดัดแปลงให้ใช้น้ำมันเตานะครับ เป็นเชื้อเพลิงแทน ที่มี2คันไปอยุธยาก็คือมันจะไปขบวนหนึ่ง แล้วเวลากลับก็กลับอีกขบวนหนึ่งนะครับ มันจะไม่มียูเทิร์นตรงอยุธยานะครับ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมอาจจะเห็นในหลายๆเพจนะครับ ที่เขามีรูปถ่ายสวยๆนะครับ ที่ออกจากหัวลำโพงข้างหน้าก็มีเหมือนเป็น ห้อยเป็นอะไรดอกไม้นะครับ หรือว่าคนไปถ่ายตามจุดต่างๆนะครับสะพานกษัตริย์ศึกหรือว่า สถานีที่กำลังจะออกจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมก็สะดวกมาถ่ายที่นี่นะครับ มันใกล้บ้านกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องตื่นไปตอนเช้าไปถ่ายที่หัวลำโพงนะครับ ก็จะเห็นว่าที่โรงรถจักรธนบุรีเนี่ยโอ้คนมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งมาถ่ายรูปหรือว่า เขาจะมีกลุ่มคนรักรถไฟนะครับ เขาก็จะมีทำกิจกรรม เหมือนช่วยกันกับพนักงานการรถไฟนะครับ ช่วยกัน ขัดพวกคันชักพวกล้อรถไฟที่เป็นเหล็กนะครับ ใช้น้ำมันโซล่าอะไรแบบนี้นะครับ กระดาษทรายมาขัด ส่วนพวกปล่องควันหรือว่าในห้องพวกเครื่องทองเหลืองอะไรเนี่ยก็คงจะเป็นหน้าที่ของพนักงานรถไฟนะครับ ก็ เป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับ แล้วก็ต้องการดูแลรักษาคงต้องถ่ายทอดกัน อันนี้ รถ หัวรถดีเซลนะครับ 4014 ของอเมริกาใช่ไหมฮะ เรื่องรถไฟเนี่ยเรามักจะเข้าใจผิดคิดว่าที่ทันสมัยเนี่ยมันจะมีแต่แบบรถไฟฟ้า BTS MRT หรือว่า High Speed เหมือนที่เราเห็นในต่างประเทศนะครับ ชินคันเซ็น และเวลาเห็นรถไฟแบบ ดีเซลหรือว่าแบบ เนี้ยนะครับ เรามักจะบอกว่ารถไฟบ้านเราเนี่ยมันล้าหลังนะครับ ไม่ทันสมัย คือที่มารอเนี่ยก็ไฮไลท์ก็คือจะรอเขาต้มน้ำแล้วให้ควันมันพวยพุ่งออกมานะครับ เป็นไฮไลท์ นี่ก็เกือบ 5:30 แล้วนะครับ อาจจะต้องรอกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบขนส่งเนี่ยมันไม่สามารถจะทดแทนกันได้เต็ม 100% นะครับ คือครั้งหนึ่งเราเคยมีรถไฟ แล้วเราก็ไปเน้นด้านถนนจน ไม่ค่อยพัฒนารถไฟ หรือว่า จะให้ในกรุงเทพเนี่ยมีรถไฟฟ้าไปทุกถนนก็คงจะไม่ได้นะครับ บางคนก็บอกว่าลาวมี high speed แล้ว บางคนก็บอกอันนั้นไม่ใช่ high speed นะครับ มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับ เราก็อยากได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า อย่างที่เรียนให้ทราบว่าระบบอื่นมันก็จะต้องมารองรับนะครับ ก็ต้องพัฒนาไปทุกระบบนี่นะครับ มาแล้ว นะครับพวยพุ่งเลยทีเดียวนะครับ ต้มน้ำควันสีขาวออกมา โอ้โห คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ ผมไม่คิดว่า จะเจอคนเยอะแบบนี้เลย สำหรับเส้นทางของรถไฟขบวนพิเศษที่ปีหนึ่งมี 6 ครั้งเนี่ยก็จะมีกรุงเทพอยุธยา กรุงเทพฉะเชิงเทราหรือบางทีก็กรุงเทพนครปฐมนะครับ 6 วันเนี่ยจะมีตั้งแต่ วัน 26 มีนาคมนะครับ วันสถาปนาการรถไฟนะครับ ต่อมาก็ 3 มิถุนายนนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานะครับ แล้วก็ 28 กรกฎาคมนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณนะครับ แล้วก็ 12 สิงหาคมวันแม่นะครับ แล้วก็ 23 ตุลาคมวันปิยมหาราช แล้วก็ 5 ธันวาคมนะครับ วันพ่อแห่งชาติ จะเห็นว่าคนมาถ่ายเยอะเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว หนหน้าอาจจะไปถ่ายที่อื่น อ้าวเนี่ยคันด้านในนะครับทำไมควันเป็นสีดำอ่ะ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะครับทำไมไม่เป็นสีขาว ข้อมูลเนี่ยผมก็ถามเขามาบ้าง แล้วก็ บางข้อมูลเนี่ยก็ อ่านจาก Read the Cloud นะครับ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ที่ช่องอธิบายนะครับ เขา เนื้อหาน่าสนใจมาก ถ้าใครชอบเรื่องรถไฟนะครับ ก็ลองไปอ่านกัน แล้วก็มีเนื้อหาอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับรถไฟนะครับ สีของรถจักรไอน้ำเนี่ยมันจะสีดำเขียวๆด้วยนะครับ ก็คือคนที่มาถ่ายที่ โรงรถจักรธนบุรีเนี่ยก็จะ สามารถใกล้ชิดนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปถ่ายอะไร ใกล้ๆได้ด้วยนะครับ ก็คงทิ้งท้ายกันด้วย บรรยากาศค่ำคืนนะครับ วันที่ 4 ธันวาคมนะครับ ที่โรงรถจักรธนบุรีนะครับ ก่อนที่ วันรุ่งขึ้นเนี่ยจะนำรถไปวิ่งเป็นขบวนพิเศษนะครับ กรุงเทพอยุธยานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO Planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ